Container Showcase รีวิว บ้านโมดูล่าเฮาส์มีข้อดีอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้บ้านโมดูล่าเฮาส์ ที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่นะครับ โครงสร้างทั้งหมดจะเป็นเหล็ก wide flange เหล็ก zinc และเหล็กมอกอขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 3.00 เมตร นี่คือด้านกว้างนะครับ 3.00 เมตร ยาว 6.00 เมตร และความสูงของตัวตู้ไม่รวมขาอยู่ที่2เมตร50 ตัวตู้ครับมีหูหิ้ว สำหรับยกและเคลื่อนย้ายเวลาเกี่ยวสลิงเกี่ยวเครนนะครับ ใช้ตัวนี้มี 4 หู 4 มุม 4 ด้าน ขาตั้งครับ จะเห็นได้ว่าสูงอยู่ 10 เซนนะครับ จะมีให้อยู่ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ พร้อมแผ่นเพจให้เรียบร้อยก็สามารถตั้งบนพื้นคอนกรีตได้โดยไม่ต้องใช้อะไรรองอีกครั้งครับ ตัวตู้ครับด้านหน้าครับที่เห็นเป็นด้าน 6.00 เมตรครับ จะมีประตูนะครับเป็นบานเปิดนะครับ บานสวิงเนี่ยครับก็เปิดเข้าเปิดออกได้ แล้วก็มีบานฟิกอยู่ด้านข้าง นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ให้ซ้ายขวาอย่างละ1ชุด หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับขนาด 1 เมตรคูณ1เมตร10ของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวด มีให้ด้านหน้า 2 ชุด และด้านข้างอีก 1 ชุดครับ นี่มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับ เป็น UPVC เกรด A และมีการตกแต่งลายไม้นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นกันศาสตร์ให้ ทั้ง 2 ชุด แล้วก็มีลายไม้ตรงนี้นะครับ สับหว่างระหว่างตัวกลางตู้และข้างตู้ให้ นี่นะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับ หลอดไฟครับเป็นโคมกิ่งด้านหน้ามีให้ 2 ชุด ส่วนผนังและหลังคาครับที่เห็นเป็นสีขาวนะครับ จะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นตัวนี้คือคุณสมบัติเป็น food grade นะครับ แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านบน แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านล่าง เพื่อลดการเกาะตัวของหยดน้ำและฝุ่น และก็เคลือบ zinc เพื่อกันสนิม ส่วนตรงกลางครับจะมีโฟม ซึ่งโฟมตัวนี้เรียกว่าโพลีสไตรีนโฟม ความหนาอยู่ที่ 2 นิ้วเป็น food grade เหมือนกันครับ เกรด A นะครับ F เกรด แล้วก็ตัวนี้คือคุณสมบัติของเขาคือกันร้อนเก็บเสียง ไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ ซึ่งเรานำมาใช้เป็นฉนวนของผนังและหลังคาของตัวตู้ใบนี้ครับ หลังคาครับอย่างที่เห็นครับมีฉนวนกันความร้อนแล้วก็ยื่นมาด้านหน้าให้นะครับ ลายไม้ตกแต่งเรียบร้อยโคมไฟกิ่งด้านหน้ามีให้ครบประตูทางเข้ามีเรียบร้อยหมดแล้ว มาดูด้านซ้ายมือซึ่งเป็นด้าน 3.00 เมตรของตัวตู้ อันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวด 1 เมตรคูณ1เมตร10 ให้ 1 ชุด นี่คือด้าน 3.00 เมตร ตัวตู้นะครับจะทิ้งน้ำ slope ลงด้านหลัง ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าการรั่วซึมเนี่ยเรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับ รับประกันการรั่วซึม 1 ปีและโครงสร้าง 5 ปี ส่วนด้านหลังตู้ครับจะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียคือตัวนี้นะครับ อันนี้เรา test ไฟอยู่นะฮะสลับต่อไฟเข้าก็คือจ้ำไฟเข้าตรงนี้แล้วก็ทั้งตู้สามารถใช้งานทั้งแอร์ไฟฟ้าได้ทันที และรุ่นที่มีห้องน้ำก็สามารถใช้งานของระบบห้องน้ำได้ทั้งหมด และจะมีสาย ground แท่ง ground ให้เรียบร้อยแนะนำตรงนี้ตอกลงดินด้วยนะครับ เวลาใช้งานครับ ด้านหลังครับเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 ตัวนี้นะฮะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้งานทันทีครับ ส่วนด้านขวามือของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน 3.00 เมตร จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบ แล้วก็หน้าต่างครับตัวนี้จะเป็นบาน fix แบบครึ่งกระจกครับ แบบเปิดได้บานสวิง ก็จะมีให้ 2 ชุด อันนี้ก็สามารถเปิดเข้าเปิดออกได้ครับ รับลมครับตรงนี้ และด้านล่างจะเป็นบาน fix ครับ ก็มีให้ 2 ชุดเหมือนกันครับ นี่คือด้าน 3.00 เมตรของตัวตู้ ผมพามาดูรายละเอียดภายในไปพร้อมกันครับ ด้านหน้าก็มีการตกแต่งทางเข้าเรียบร้อยนะครับ ไว้สำหรับวางรองเท้าเป็น terrace เล็ก ๆ ให้ลายไม้ตกแต่งนะครับ คิ้วกันเรียบร้อยกระจกกรอบอลูมิเนียมสีขาว เดินเข้ามาด้านในตัวตู้ครับ ผมรีวิวตอนประมาณ 10.45 นะครับ กลางแดดเลย ตู้ตัวนี้จะไม่ร้อนนะครับ ยิ่งเปิดแอร์เขาจะเก็บความเย็นได้อยู่ เพราะว่าตัวผนังและหลังคาเป็นฉนวนกันความร้อนเกรด A ทั้งหมดครับ มาดูรายละเอียดกันต่อครับ จากทางเข้าเข้ามาครับ จะเจอกับสวิตช์นะครับ เป็นเปิดปิดไฟของฮาโก้ครับ กับพัดลมดูดอากาศ ผมลอง test ปิดให้ดูนะฮะ ครับ รีโมทเครื่องปรับอากาศครับ ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ตัวพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบให้ หน้าต่างที่ผมแจ้งไปครับ ก็เปิดปิดได้ครับ ล็อกได้ ให้ความสว่างแล้วก็รับลมได้ครับตัวนี้ ปลั๊กคู่กาวครับมีให้ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ เป็นของฮาโก้อยู่ด้านตามมุมต่างๆนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ด้านนี้นะฮะ แล้วก็ด้านไกลอีก 1 ชุดครับ หลอดไฟครับเป็น LED ตัวนี้นะครับโคมสีขาวในตู้มีให้จำนวน 5 หลอดครับ มาที่ระบบไฟฟ้าอีกฝั่งหนึ่งครับ จะเป็นตู้ควบคุมครับของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit อันนี้เผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศ แล้วก็เราต่อมาจากตู้โหลดโทษทีครับ power plug แบบกันน้ำภายนอกให้เรียบร้อยแล้ว พื้นครับพื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้พร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้นะครับตัวนี้ กระเบื้องยางนะฮะนี่คิ้วบัว มาดูหน้าต่างครับหน้าต่างบานเลื่อนสลับฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวด ใบนี้มี 3 ชุดนะครับ คือสามารถสั่ง custom ได้ก็คือตำแหน่งประตูหน้าต่าง หรือว่าจะเอาหน้าต่างแบบบานใหญ่บานเล็กอะไรก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ รายละเอียดค่อนข้างครบถ้วนนะครับสำหรับตู้ Modular House รุ่นไม่มีห้องน้ำภายในครับ เหมาะสำหรับนำไปใช้เป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศรีสอร์ทได้ครับ เย็นนะครับไม่ร้อนนะฮะตั้งกลางแดดจ้าๆนี่ได้เลยครับเปิดแอร์แล้วเก็บความเย็นอยู่ โอเคครับตู้ตัวนี้นะครับเป็นกว้าง3เมตรยาว6เมตรสูง2เมตร50จะมีรุ่นกว้าง3เมตรยาว7เมตร20หรือกว้าง3เมตรยาว7เมตรแล้วก็สูง3เมตรก็มีนะครับสำหรับรุ่นแต่เป็นรุ่นนี้คือ Modular House 6 เมตรและจะมี Nordic Japan แล้วก็ Muji นะครับสามารถไปชมในคลิปที่ผ่านมาได้ครับ ตู้ตัวนี้ครับเตรียมจัดส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราหากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อและก็ท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับขอบคุณครับ